เอามาแล้วครับวายชัยนาท
สวัสดีครับ
เออ
ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
สวัสดีครับผม
เจอกันแน่
หมายเรา มาถึงแล้วหมายเมืองแกง เดี๋ยวเราจะไปจุดนู่นเลยเป็นต้นไทร ปลายพุ่ม อันนี้เป็นนี่ อะไรว่าต้นอะไรกันเนี่ยต้นอะไรเนี่ยต้นจากนี่มา หมายเป็นหมายน้ำก้อยนะเดี๋ยวเราเจอกันดูว่านี่จะมีผลงานไหม
ขอจาก
ฝากกดติดตามมาเลยครับผม โดนครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดน เฮ้ย เฮ้ยหลุดแล้วไงวะ ดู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  ตัวสวยด้วยตัวนี้ แหมนั่งเฝ้าตั้งนาน น็อกไว้ไงวะเนี่ย อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับ อยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่นะ แช่ไปก่อน แต่ทำไมไม่ค่อยวิ่งวะ สายจะโดนจุดสำคัญเพราะว่าหลุดไปแล้วก็ไม่รู้ อ้าวหลุด อ้า หลุดมาวะเนี่ย อ้าวหลุด ว้า อะไรวะเนี่ย สงสัยติดมินโอ้โห โอ้โหสามสี่โลได้ วิ่งยาวเลย สงสัยจะติดมินเนี่ย เสียดายเลย โอเค เอาไหมครับผม วิ่ง โดนแล้วครับ โอ้โห สายก็หมดแล้ว ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม ดูว่าจะได้ตัวไหมวันเนี้ย แต่ว่ายิงติดไปตัวนึงผูกเชือกไว้เห็นไหมเห็นเห็นเห็นเชือกไหม แต่ก็ไม่รู้ได้ตัวเปล่าจะต้องลองไปรุ่นดู
เอาละครับวันนี้บังจัดแล้ว สมใจเลยครับ เดี๋ยวดูกันว่ากี่โล
เมื่อเช้ายิงยิงแล้วก็น่าจะติดติดเนื้อน้อยพลาดน่าจะเบอร์เดียวกับเบอร์นี่แหละที่ไอ อะไรวะ ของจัด ได้ยิงสองทีอีกตัวสองโลอีกตัวหัวประมาณเนี้ยน่าจะเบอร์เนี้ยแต่ว่าขาด ขาดไปสองตัวเลยอันนี้มายิง หมาย ไอ้บางจาก เดี๋ยวเราลองมาชั่งดู ดูว่าจะได้เท่าไหร่ มา เอารุ่นกัน มาแก้มือได้ไหมวันนี้วันหนึ่งเลย อ๊บ มีเท่าไหร่วะ ห้าโล ห้าจุดศูนย์โล
สมใจอยากเลยครับ
อืม ห้าจุดศูนย์โล ถือว่าเด็ดครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube ยิงปลาเมืองยองครับทีมงาน วันนี้ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณครับ
ถือว่าเด็ด
เอ้ย